สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ผมจะมาเปรียบเทียบนาฬิกา HUAWEI Watch GT ห้า Pro และ HUAWEI Watch GT หก Pro นะครับ ห้า Pro จะเป็นตัวด้านซ้ายมือ ส่วนตัว หก Pro จะเป็นตัวด้านขวามือ ซึ่งตัวนี้จะมีฟังก์ชันฟีเจอร์อะไรที่เพิ่มเติมเข้ามาบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตัวด้านขวามือเนี่ยเป็นตัว dummy นะ หรือว่าเป็นตัวปลอมนะครับ ผมจะเอาสีเดียวกันให้ดูนะ ส่วนตัว Pro เดี๋ยวผมให้ดูฟังก์ชันด้านในกับตัวนี้แทนนะครับ ในส่วนของตัว หก เนาะ แต่ทีนี้เรามาดูเรื่องของตัวการดีไซน์ออกแบบภายนอกก่อน การดีไซน์ออกแบบภายนอกถ้ามองเผินๆนี่เป็นสีดำเนี่ย เฮ้ย มันดูแบบคล้ายกันเลย มันดูเหมือนเหมือนกันเลย ถ้าดูมันผ่านนะ แต่ถ้ามาดู detail รายละเอียดนะครับ ก็คือจะมีเหมือนกันครับ คลิปก่อนหน้านี้ผมทำของตัว จี ที ห้า และก็ตัว จี ที หก ไปแล้วนะครับ ตัว จี ที หก จี ที ห้า Pro กับ จี ที หก Pro ก็จะคล้ายๆกันนะ ก็คือตอน จี ที ห้า Pro ตัวนี้นะครับ จะเห็นว่าขอบตัวเลขที่เป็นตัว ห้าสิบ สิบห้า ห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบ ห้า ไม่ใช่ ห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็เป็น สิบห้า ยี่สิบห้า แล้วก็ สามสิบห้า ตรงเนี้ยเห็นได้ชัดเจนถ้าเรามองตรงๆนะครับ ถ้าเรามองตรงๆตรงนี้เราอาจจะไม่เห็นนะครับ มองหน้าปัดตรงๆ เราจะไม่เห็นว่า จี ที หก มีตัวเลขที่ขอบหน้าปัดนาฬิกา นอกจากตัวเลขด้านในนะครับ ตัวเลขด้านในจะมีอยู่เห็นไหมฮะ หน้าในจอนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วมันยังมีนะครับ มันทำคล้ายๆกับตัว จี ที ห้า ธรรมดา ก็คือว่ามันทำ slope ลงไปนะครับ ถ้าถ้าเรามองข้างๆเราจะเห็นตัวเลขนะครับ ที่บอกไปว่าตัวเลขที่เป็นตัว ห้า สิบห้า ยี่สิบห้า เนี่ยมันอยู่ที่ขอบตรงนี้นะครับ มันต้องเอียงๆมอง เราจะเห็นตัวเลขนะครับ เป็นการดีไซน์ของเขานะฮะ แล้วก็ในส่วนของตัวเรือนตัวขอบ ถ้าเป็นตัว จี ที หก Pro กับ จี ที ห้า Pro เนี่ย ตัว จี ที ห้า Pro เนี่ยก็จะดูเรียบๆไปเลย ตัว จี ที หก Pro มันก็จะดูมีสันนะครับ คล้ายๆกับตัว จี ที ห้า เหมือนกันนะครับ ก็จะดูมีสันตรงนี้นะครับ ก็จะดูมีสันขึ้นมานะ จะดูมีมิติมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ส่วนที่ขอบด้านข้างก็ดีไซน์คล้ายๆเดิมนะครับ โดยตัวนี้อาจจะแบบดีไซน์ อ่า เขาเรียกว่ามันจะมีเหลี่ยมที่แบบกลางออก ตัวนี้เหลี่ยมมันจะหุบเข้านะครับ ตัว จี ที ห้า จะหุบเข้า ตัว จี ที หก Pro มันจะดูกลางออกนะ ตัวสันเหลี่ยมเวลาสะท้อนแสงเห็นไหม ตรงนี้มันจะเข้า slope เข้ามานะครับ แต่ว่าตัวนี้มันจะอ้าออกไปนะฮะ แล้วก็ด้านข้าง ก็เหมือนกันนะครับ ปุ่มเม็ดมะยมนะ ก็คล้ายๆกันนะ คล้ายๆกันเดิม อาจจะใช้ยกตัวปุ่มชุดเดิมมาใส่เลยก็ได้ ส่วนขอบสันตรงนี้ก็จะเป็นเหลี่ยมเหมือนกันนะครับ แล้วตัวเลขถ้ามองด้านข้างเนี่ย ตัวเลขที่ขอบหน้าปัดก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ ส่วนตัวด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังตัวนี้เซ็นเซอร์มีเหมือนกันนะ ตัว dummy มันจะไม่มีอย่างเดียวนะครับ ด้านหลังนะครับ เซ็นเซอร์ตัวชุดเดียวกันอะไรเหมือนกันหมดเลยนะครับ แล้วก็ตัวสาย สายจะเป็นคล้ายๆแบบเดิมนะ แต่ว่ามีการปรับปรุงนะ ตรงเพจตรงเนี้ย ตัว จี ที ห้า เพจมันจะดูใหญ่ เพจตรงปุ่ม ตรงนี้จะเป็นปุ่มกดเวลาถอดสายใส่สายนะนะ จะดูเพจที่เป็นสเตนเลสมันจะดูใหญ่กว่า แต่ถ้าเป็นตัว จี ที หก เนี่ย เพจมันจะดูเล็กกว่า จะเห็นแค่จะเห็นแค่แทบจะเป็นปุ่มเลย แล้วก็จะทำสีกลืนไปกับตัวสาย เห็นไหมฮะ ถ้าเป็นตัว จี ที ห้า Pro เนี่ย มันจะเป็นเพจเงินเงินติดอยู่ จะเป็นสีอะไรก็เป็นสีเงิน ซึ่งมันจะตัดกับสาย แต่ถ้าเป็นตัว จี ที หก Pro เนี่ย เขาจะทำเพจตัวที่ครอบนะครับ ตัวปุ่มเนี่ย ให้มันสีกลืนไปกับตัวสาย แล้วก็ดูเล็กลงนั่นเองนะฮะ อันนี้ก็คือดีไซน์ภายนอกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ดูมีเหลี่ยมมีสันมากขึ้น หน้าปัดดูในส่วนของตัว บางลงนะครับ แล้วก็ขอบจอด้านในนะครับขอบจอด้านในตัวนี้ก็บางลงกว่าเดิมนะครับ เหมือนกับตอน จี ที ห้า ที่ผมทำคลิปรีวิวไป ถ้าใครดูคลิปนั้นก็จะผมก็พูดเหมือนกัน ก็คือว่าขอบหน้าปัดด้านในนะครับของตัว จี ที หก Pro จะดูบางลงนะครับกว่าเดิมประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกับตัว จี ที ห้า ขอบด้านในของตัว จี ที ห้า เนี่ยมันจะดูหนากว่านะครับ แล้วก็ผมว่าสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาในตัว จี ที หก Pro ผมว่าอันนี้ดีเลย ตัวเลขที่มีตัวเลขด้านในนะตัวขอบด้านในมันจะดำๆเรียบๆไปเลยนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นเส้นๆนะครับ มันจะเป็นเส้นๆ ผมไม่แน่ใจว่ามองผ่านกล้องเห็นหรือเปล่าในตัว จี ที ห้า Pro ขอบมันจะดูเป็นเส้นๆนะครับ เป็นวงๆนะฮะ เป็นเส้นๆรอบๆนะ แต่ว่าถ้าเป็นตัว จี ที หก Pro เนี่ยตัวขอบด้านในที่หน้าปัดเนี่ยเขาจะเป็นตัวเลขแล้วก็เป็นขีดๆนะผมว่าออกแบบแบบนี้มันสวยกว่านะครับ ถ้าตัวนี้มันดูเรียบๆไปนะอันนี้คือการปรับปรุงดีไซน์ภายนอกนะครับที่เราเห็นด้วยตาเปล่า ทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวเพิ่มเติมกันบ้าง เพิ่มเติมในเรื่องของตัวความสว่างหน้าจอก็เหมือนกันครับ ตัวนี้ก็เหมือนกับตอน จี ที ห้า กับ จี ที ห้า Pro ที่ผมทำคลิปรีวิวไป ความสว่างหน้าจอนะครับ ตัวถ้าเป็นตัว จี ที ห้า Pro ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวประมาณ หนึ่งพันสองร้อย นิต ถ้าเป็นตัว จี ที หก Pro จะเป็น สามพัน นิต ก็คือจะสู้แสงดีขึ้นออกกลางแจ้ง เวลาออกกำลังกายกลางแจ้งดูหน้าปัดก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น รวมถึงในเรื่องของตัว จี พี เอส รองรับในส่วนของตัวดาวเทียมครอบคลุมถึง ห้า ถึง หก ระบบ โทษทีไม่ใช่ ห้า ระบบนะ ถ้าเป็นตัว จี ที ห้า Pro จะรองรับดาวเทียม ห้า ระบบมีอะไรบ้าง จี พี เอส นะครับ ตัว Baidu คิว แซด เอส เอส Galileo นะฮะ โอ้ขาดอะไรไป เอาอีกทีนะ จี พี เอส นะครับ GLONASS นะครับ แล้วก็ตัว Galileo Baidu คิว แซด เอส เอส นะครับ รองรับในส่วนของตัวดาวเทียม ห้า ระบบชั้นนำนะครับ แต่ว่า จี ที หก ซีรีส์รวมถึง จี ที หก Pro ด้วยจะเพิ่มเติมของตัว NavIC ที่เป็นดาวเทียมของอินเดียเพิ่มเติมไปอีกระบบหนึ่งเป็น หก ระบบนะครับ ก็จะเป็น จี พี เอส GLONASS Galileo คิว แซด เอส Baidu แล้วก็โดน NavIC นะครับ รวมถึงในส่วนของตัวนอกจากรองรับดาวเทียมถึง หก ระบบแล้ว การปรับ ตำแหน่งการรับสัญญาณ จี พี เอส ก็ก็ปรับใหม่นะครับ จากเดิมหัวเว่ยเรียกเทคโนโลยีว่า Sunflower การรับสัญญาณดาวเทียมได้ดีขึ้นหันหาตัวรับสัญญาณเนี่ยหันตัวรับสัญญาณดาวเทียมให้จับสัญญาณได้ดีขึ้น ตัว จี ที หก เขาบอกมีการปรับปรุงวางตำแหน่งให้รับสัญญาณได้ดีขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับ ตัวนี้ก็มีการปรับปรุงเพิ่มเติมเข้ามานะครับ เวลาทำไมต้องใส่ใจเรื่อง จี พี เอส เพราะว่าการออกกำลังกายนะ มันต้องใช้หลายๆโหมด ไม่ว่าจะเป็นวิ่งกลางแจ้งปั่นจักรยาน มันต้องใช้ จี พี เอส ถ้ามีการแท็ก จี พี เอส ที่แม่นยำมากเท่าไหร่ ค่าที่ได้ก็จะจะใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากเท่านั้นนั่นเองนะครับ เขาก็เลยมีการปรับปรุงเรื่อยๆนะฮะ ต่อมานะครับในส่วนของตัวนี้นะครับก็จะมีในเรื่องของตัวการแจ้งเตือน เอส โอ เอส ยกตัวอย่างเช่นไปปั่นจักรยานคนเดียวแล้วเกิดอุบัติเหตุรถเฉียวชนล้มมันก็จะส่ง เอส โอ เอส ไปที่เบอร์ที่เรากำหนดไว้นะครับซึ่งมีหลายคนสอบถามเยอะพอสมควรเลยเวลาล้มเวลาเกิดอุบัติเหตุตัวนี้มี เอส โอ เอส แจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์หรือว่าเบอร์ที่เรากำหนดไว้ไหมตัวนี้สามารถทำได้แล้วนะครับใน จี ที หก Series มีแจ้งเตือน เอส โอ เอส ไปยังเบอร์ที่เรากำหนดไว้แล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวมีโหมดออกกำลังกายที่ปรับปรุงเพิ่มเติมเข้ามาไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวการปั่นจักรยานที่จะมีในส่วนของตัวการบอกทางขึ้นทางชันแล้วก็จะมีบอกในส่วนของตัว Virtual Power Meter ด้วยเป็นการจำลองการออกกำลังกายถ้าผมดูหรือว่าอ่านข้อมูลไม่ผิดถ้าผิดต้องขออภัยด้วยนะมันจะเป็นเขาบอกว่าในตัวถ้าเราปั่นจักรยานมันจะมีอุปกรณ์เสริมเป็นสายรัดขามีนู่นนี่นั่นในการใส่เพิ่มเติมเพื่อวัดค่าอื่นๆแต่ว่าตัวนี้มันจะใช้อัลกอริทึมในการวัดโอ้โหเรียกว่า virtual power meter ในการวัดค่าต่างๆโดยใช้อัลกอริทึมในการวัดโดยเราไม่ต้องซื้ออุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมเข้ามานะก็จะเป็น advanced ขึ้นสำหรับการปั่นจักรยานรวมถึงการวิ่งเทรลก็จะมีบอก pace เฉลี่ยนะครับหรือว่าในส่วนของตัวอย่างตัวโปรที่เพิ่มเติมมาก็จะมีอย่างเช่นดำน้ำก็จะมีการบอกค่าที่แม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็จะมีในส่วนตัวสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาเดี๋ยวให้ดูเลยนะครับอย่างเช่น ในส่วนของตัว โหมดดำน้ำนะครับ โหมดดำน้ำโหมดดำน้ำนะครับดำน้ำซึ่งตัวนี้สามารถลงน้ำทะเลได้นะ นี่นะครับ ไปดูด้านในนิดหนึ่งนะครับการดำน้ำนะฮะ พอเราแกะแปะแต่ก็ไม่ได้การดำน้ำตัวนี้ก็จะมีให้เริ่มเลยนะครับมาเข้ามาแบบนี้เห็นไหมครับแต่เข้าไปน้ำทะเลเหมือนกันแต่เข้าไปนี่ ถ้าเป็นโหมดนี้ครับมันก็จะไม่มีมันจะไม่มีไม่สามารถที่จะทัชสกรีนหน้าจอได้นะเพราะดำน้ำเวลาโดนน้ำมันทัชสกรีนหน้าจอไม่ได้นะครับเขาบอกมันจะมีการบอกค่าที่แม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับนี่ผมก็ไม่ใช่ดำนักดำน้ำด้วยผมก็ไม่รู้ว่ามันยังไงนะครับแต่ว่ามีการปรับปรุงใหม่นะครับตัวนี้ก็จะมีค่าที่แม่นยำมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับ จากที่ผมดูหน้าตาก็จะคล้ายกันนะครับในของตัว ยู ไอ เนาะ หน้าตาก็จะคล้ายกันก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีในการปรับปรุงในส่วนของตัวฟีเจอร์ที่มีอยู่แล้วให้ดีมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวการดำน้ำหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวโหมดกอล์ฟนะครับ โหมดกอล์ฟก็จะมีการปรับปรุงในเรื่องของตัวสนามให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ตัวนี้ก็คือสามารถที่จะ เขาบอกว่าสามารถที่จะซูมได้จากเดิมเนี่ยเวลาเปิดโหมดในส่วนของตัวโหมดกอล์ฟเนี่ยมันไม่สามารถที่จะซูมได้ ตัวนี้มันก็จะสามารถที่จะซูมได้แล้ว เดี๋ยวผมทำให้ดูว่าเอ๊ะซูมยังไงนะครับ เดี๋ยวขอออกจากโหมดนี้ก่อนนะฮะ โอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูในส่วนของตัวโหมดกอล์ฟนะ ตัวนี้ผมโหลดไปแล้วนะฮะ ให้ดูนะฮะโหมดกอล์ฟว่ามันเป็นยังไงนะครับ ถ้าเป็นตัวเดิมไม่มีนะครับ ก็คือสนามกอล์ฟจะดูดีขึ้นด้วยสวยขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว ถัดไปเลยนะครับ โกเลยนะฮะ
Workout started.
โอเคนะฮะ อันนี้เห็นไหมฮะ สนามกอล์ฟมันก็จะดูขยายมา แล้วก็จะบอกทิศทางลมเป็นลูกศรบอกนะครับ แล้วบอก green slope นะฮะ เนี่ยชัดเจนขึ้นนะครับ แล้วเราพอเราแตะเข้าไป เนี่ยเราแตะเข้าไปตรงสนามปุ๊บ เราสามารถที่จะซูม ซูมได้ นะครับ เราก็เลื่อนได้นะครับ mark ตำแหน่งใหม่ได้ ถ้าตัวตัวเก่าเนี่ยมันไม่สามารถที่จะซูมได้นะครับ นี่เราสามารถที่ขยายซูมได้เลยดูว่าว่าทรายอยู่ไหนบังเกอร์อยู่ตรงไหน เราเลื่อนดูได้เลยแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวเก่าเนี่ยมันจะไม่สามารถที่จะซูมได้ มันจะมีแค่แตะแล้วก็ขยายอย่างเดียว แตะแล้วขยาย ซึ่งมันใช้งานไม่ค่อยสะดวกนะครับ ตัวโหมดกอล์ฟในตัว จี ที หก ก็จะมีการ จี ที หก Pro โทษทีนะครับ จี ที หก ธรรมดาไม่มีนะ ก็จะมีการปรับปรุงให้ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมในการบอกในส่วนตัวดูแผนที่สนามกอล์ฟนะครับ ก็จูแสงพี่จะดูมีมิติสวยงามมากยิ่งขึ้น รวมถึงในส่วนของตัวสามารถที่จะซูมย่อขยายได้นะครับ ประมาณนี้นะครับในส่วนของตัวโหมดกอล์ฟนะฮะ
Workout paused.
แล้วก็ในส่วนของตัวโหมดพวกวิ่ง trail ต่างๆ ก็มีการปรับปรุงที่บอกไปแล้วมีบอก pace เฉลี่ยนะครับ แล้วก็จะมีสภาวะทางอารมณ์นะครับ
Workout resumed.
ตัวนี้ก็จะมีบอกรายละเอียดมากขึ้น ถ้าเป็นตัว จี ที ห้า เนี่ยมันจะบอกแค่อารมณ์ดีอารมณ์ไม่ดีใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของตัว จี ที หก
Workout paused.
Pro นะครับ ก็จะบอกได้ถึง สิบสอง รูปแบบเลย ในอารมณ์ดีเนี่ยก็จะมีแยกย่อยไปอีก สี่ แบบนะครับ อารมณ์เฉยๆนี่ก็แบ่งแบ่งย่อยๆไปสี่แบบ อารมณ์ไม่ดีก็จะแบ่งไปอีกสี่แบบนะครับ แยกย่อยไปก็คือแบบว่าบอกแบบเลเวลเฉลี่ยขึ้น เหมือนอารมณ์แบบประมาณว่าเราจะมีแบบดีดีมากดีมากที่สุดอะไรประมาณนี้ฮะ มันก็จะมีบอกมานะครับ แล้วก็ในโหมดออกกำลังกายนะครับ บางโหมดเนี่ยที่เป็นโหมดออกกำลังกาย ผมยกตัวอย่างเช่น
Workout ended.
เอ่อ เดินในร่มกันอะ เดินในร่มเวลากดออกกำลังกายเห็นไหมครับบางโหมดเนี่ยข้างๆสัญญาโกเนี่ยมันจะมีอบอุ่นร่างกายให้เราแตะเข้าไปมันจะมีท่าทางบอกเราให้เรา warm up ก่อนออกกำลังกายในบางโหมดเขาจะมีแต่ถ้าเป็นตัว จี ที ห้า จะยังไม่มีนะครับถ้าเป็นตัว จี ที ห้า Pro จะยังไม่มีเนาะเดี๋ยวให้ดูนะครับ โหมดอบอุ่นร่างกายเขาจะไม่มีในส่วนของนี้บอกเดินในร่มปุ๊บ เนี่ยเขาก็จะมีให้เรากดโอเคแล้ว go เราก็เริ่มเลยจะไม่มีอบอุ่นร่างกายนะครับก็คือตัว จี ที หก เนี่ยหรือว่า จี ที หก Pro เนี่ยก็จะมีเพิ่มเติมคืออบอุ่นร่างกายเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะครับสิ่งที่แตกต่างก็จะมีในส่วนคร่าวๆในส่วนฟีเจอร์ก็มีประมาณนี้แล้วก็แบตเตอรี่นะครับถ้าเป็นตัวแบตเตอรี่ของตัว จี ที หก นะครับตัวนี้ก็ จี ที หก แล้วก็ จี ที หก Pro เนี่ยรวมถึง จี ที หก Pro ตัวนี้ด้วยนะครับก็คือแบตเตอรี่มากขึ้นกว่าเดิมนะครับทำให้ใช้งานได้ยาวนานขึ้นสูงสุด ยี่สิบเอ็ด วันนะครับนะแล้วก็จะมีหน้าปัดแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวผมปรับแต่งเล่นๆเป็นหน้าปัด custom เราสามารถเอารูปรูปมาใส่เอาสติกเกอร์มาใส่ได้อันนี้ผมก็ทำแบบมั่วๆใส่เข้าไปนะครับมันสามารถที่จะใช้โทรศัพท์ปรับแต่งทำหน้าปัด custom ของเราเองได้นะครับถ้าตอน จี ที ห้า ยังไม่มีนะครับอันนี้ก็สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามานะก็ตัวที่เป็นไฮไลท์หลักๆที่เขาโฆษณาเลยก็คือจะพูดถึง ยี่สิบเอ็ด วันใช้งานสูงสุดซึ่งปกติแล้วทั่วไปในนาฬิกาหัวเว่ยนะครับอย่างตัว จี ที ห้า Pro เนี่ยเขาคุยไว้อยู่ที่ สิบสี่ วันผมใช้งานเองของผมเองนะก่อนหน้านี้ผมใช้ตัว จี ที ห้า Pro ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นตัว Fit สี่ Pro เนี่ยซึ่งผมใช้งานได้เฉลี่ยประมาณ เก้าถึงสิบ วันจากการชาร์จแบตหนึ่งครั้งแต่ผมไม่ค่อยออกกำลังกายอาจจะมีแบบเดินวิ่งเล็กๆน้อยๆนะแต่ผมใช้งานแต่ผมใส่นอนหลับด้วยผมใส่นอนด้วยแสดงว่าผมถอดแค่ตอนอาบน้ำผมใช้ได้ประมาณ เก้า วันตอนที่ผมใส่ จี ที ห้า Pro เก้าถึงสิบ วันนะครับถ้าใช้จนหมดเลยผมว่าน่าจะได้ถึง สิบ หรือว่าเกือบ สิบเอ็ด วันแต่ว่าเวลามันแจ้งเตือนเนี่ยผมก็จะเอาไปชาร์จแล้วนะครับอันนี้ก็ที่ผมใช้งานเองตอน จี ที ห้า Pro ได้ประมาณ เก้าถึงสิบ วันนะครับตัวนี้เขาเคลมไว้สูงสุด ยี่สิบเอ็ด วันดังนั้นเนี่ยโอ้โหถ้าใช้งานได้ประมาณสิบห้า วันในเดือนหนึ่งชาร์จแบตแค่สองครั้งเองนะหรือแบบว่าทนมากๆเลยถ้าใครไม่ได้บอกไม่ได้บอกกำลังกายมากเขาบอกว่าถ้าการออกกำลังกายต่อเนื่องออกกำลังกายกลางแจ้งหนักๆเนี่ยสูงสุดได้ถึง สี่สิบ ชั่วโมงเลยเผื่อบางคนบอกว่าไปวิ่งเทรลแบบสนามที่แบบเยอะๆไกลๆระยะทางหลายสิบชั่วโมงตัวนี้เขาบอกได้สูงสุดถึง สี่สิบ ชั่วโมงในการออกกำลังกายนะครับก็สรุปง่ายๆเลยว่าตัวนี้เขามีการปรับปรุงฟีเจอร์เพิ่มเติมให้ดีมากยิ่งขึ้นความสว่างหน้าจอมากยิ่งขึ้นดีไซน์ปรับปรุงเล็กน้อยนะครับแล้วก็เพิ่มเติมโหมดออกกำลังกายให้ที่มีอยู่แล้วให้ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับรวมถึงแบตเตอรี่นานขึ้นนะก็เป็นตัวสิ่งที่ผมมาอัปเดตให้เพื่อนๆสมาชิกได้ดูกันว่าข้อแตกต่างระหว่าง จี ที ห้า Pro จี ที หก Pro เป็นอะไรยังไงกันบ้างนะครับก็ด้วยข้อมูลเนี่ยผมยืมนาฬิกาของทางหน้าร้านมาทำรีวิวนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็มีข้อมูลมีเวลาจำกัดดังนั้นอาจจะแบบพูดผิดพลาดอะไรนิดน้อยขออภัยด้วยนะครับหรือว่าใครมีคำถามอะไรสอบถามผมไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมมาทำคลิปเพิ่มเติมแนะนำให้สำหรับที่ข้อข้อมูลที่ถามมามันเป็นประโยชน์แล้วหลายคนน่าจะได้ประโยชน์เดี๋ยวผมมาทำให้นะครับก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วกันขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ